จากรูปสามเหลี่ยมที่โจทย์กำหนดให้มีด้านเท่ากันสามด้าน คือด้าน เอ ดี ยาวเท่ากับด้าน ดี บี และยาวเท่ากับด้าน ซี ดี โจทย์ถามว่ามุม บี เอ ซี กางกี่องศา เนื่องจาก บี ดี ยาวเท่ากับ เอ ดี ดังนั้นสามเหลี่ยม เอ บี ดี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ให้ N เป็นมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว V เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โจทย์กำหนดให้เส้น เอ ดี ยาวเท่ากับเส้น ดี ซี ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย ให้ M เป็นมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว W เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ในรูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี มุมภายในสามมุมบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เช่นเดียวกันในรูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี มุมภายในสามมุมบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้านำสมการหนึ่งมาบวกกันสมการสอง จะได้มุมทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศา W บวก V N บวก N ก็คือ สอง เอ็น M บวก M ได้ สอง เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ สามร้อยหกสิบ มุม V บวกมุม W ผลบวกจะเป็นมุมตรง ดังนั้น V บวก W จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แทน V บวก W ลงไปในสมการสาม ก็คือแทน V บวก W ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก สอง เอ็น บวก สอง เอ็ม เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ย้ายข้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ อยู่ทางซ้ายเป็นบวก ย้ายข้างมาทางขวาจะเป็นลบ สามร้อยหกสิบ ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ สอง เอ็น เป็นตัวประกอบร่วม แยกตัวประกอบโดยดึงออกมาไว้หน้าวงเล็บ สอง อยู่ทางซ้าย อยู่ในรูปผลคูณ ย้าย สอง ไปทางขวาจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม จากคูณจะกลายเป็นหาร n บวก m เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หาร สอง ก็คือ เก้าสิบ n บวก m เท่ากับมุม บี เอ ซี ดังนั้นมุม บี เอ ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศา